ฮันนิบาล บาร์กา เกิดเมื่อปี 247 ก่อนคริสตกาล พ่อมันคือฮามิลคาร์ บาร์กา ขุนศึกคาเทจที่เกลียดโรมเข้าเส้น พ่อมันถึงขั้นจับลูกชายอายุ 9 ขวบ มาสาบานต่อเทพเจ้าว่า จะไม่มีวันเป็นเพื่อนกับโรม ฮันนิบาลเลยโตมากับความแค้น ไม่ได้เลือกทางเองด้วยซ้ำ แต่ถูกบังคับให้เป็นนักฆ่าประจำตระกูล ตอนมันโตขึ้นได้เป็นแม่ทัพ ก็ทำสิ่งที่โลกยังพูดถึงจนวันนี้ ลากช้างศึกเกือบ100ตัว ข้ามเทือกเขาแอลป์ส ทหารตายเป็นพันเพราะหนาว แต่ฮันนิบาลไม่แคร์ มันสนอย่างเดียว คือให้โรมรู้ว่าคาเทจยังไม่ตาย ผลงานโหดที่สุดคือศึกคาเนปี 216 ก่อนคริสตกาล กองทัพโรมันกว่า 80,000 โดนฮันนิบาลใช้กลยุทธ์ล้อมบีบ จนถูกฆ่าตายภายในวันเดียวเกือบหมด สนามรบวันนั้นกลายเป็นสุสานกลางแจ้ง แค่เอ่ยชื่อฮันนิบาลก็ทำให้คนโรมันสั่นได้ทั้งเมือง ถึงมันจะเป็นลูกกระจอกตระกูลบาร์กา แต่เจ้านายตัวจริงคือคำสาบานของพ่อ จุดสูงสุดของชีวิต คือวันที่จักรวรรดิโรมันต้องก้มหัวให้ชื่อมัน แต่สุดท้าย คนเก่งยังไงก็แพ้การเมือง มันถูกหักหลัง ถูกล่าไปทั่ว จนไปติดกับที่ซีเรีย และเลือกกินพิษฆ่าตัวตาย ไม่ยอมให้โรมได้หัวไปประจาน ซับโอไทไม่ใช่เชื้อสายสูงส่ง ไม่ใช่เจ้าชายลูกเจงกิส มันเป็นแค่ลูกชาวบ้านธรรมดาที่ก้าวขึ้นมาจากดิน แต่ด้วยสมองและความเย็นชาทำให้มันกลายเป็นมือขวาที่เจงกิสข่านไว้ใจที่สุด หากเจงกิสคือหมัดเหล็กที่ต่อยแตกทวีป ซับโอไทก็คือสมองที่คอยคำนวณว่าหมัดนั้นต้องลงที่ไหนตอนไหน ถึงจะเจ็บที่สุด ผลงานของมันคือการวางศึกเกินกว่ามนุษย์ในยุคนั้นจะเข้าใจ มันตีรัสเซียจนแตก บุกโปแลนด์ ฮังการี ด้วยความเร็วที่ชาวยุโรปบันทึกไว้ว่า เหมือนพายุที่มองไม่เห็น ศัตรูคิดว่ามันถอย แต่มันแค่ล่อให้หลงเข้าไปติดกับ ก่อนหันกลับมาปิดล้อมแล้วฆ่าหมด แม่งคือ Google Maps ของมองโกล แต่เป็นเวอร์ชั่นที่กดเส้นทาง พาศัตรูเข้าหลุมศพเอง มันคือดาบเล่มที่สองของเจงกิสข่าน เป็นลูกกระจอกก็จริง แต่เป็นลูกกระจอกที่เจ้านายเชื่อใจแบบไม่เคยลังเล จุดสูงสุดของมัน คือช่วงที่กองทัพมองโกลทะลุไปถึงยุโรปกลาง จนชาวฮังการีและโปแลนด์เชื่อว่าซับโอไทไม่ใช่คน แต่เป็นปีศาจที่แปลงกายมาเดินบนโลก แต่ความดาร์กของมันไม่ใช่เสียงตะโกน ไม่ใช่ชื่อที่ใครพูดถึงบนปกหนังสือ ซับโอไท dark เพราะมันเงียบ มันวางแผนแล้วหายไปเหมือนลม ศัตรูตายเป็นหมื่นๆ แต่ชื่อมันแทบไม่ถูกบันทึก มันตายในเต็นท์อย่างสงบ ไม่ได้มีดาบปักอกกลางสนามรบ แต่ทุกชัยชนะของเจงกิสข่าน แม่งมีลายเซ็นของซับโอไทอยู่เงียบๆเสมอ นั่นแหละคือความน่ากลัว กุนซือที่ทำให้โลกครึ่งหนึ่งล้ม แต่แทบไม่มีใครรู้จักชื่อ นิโคโล มาคิอาเวลี ชายชาวฟลอเรนซ์ที่ไม่ใช่นักรบ ไม่ได้ถือดาบ ไม่ได้คุมกองทัพ แต่ถือปากกา และปากกาของมันแม่งคมกว่าดาบนับพันเล่ม เกิดในปี 1469 มาคิอาเวลลีโตมาในยุคอิตาลีแตก เป็นนครรัฐ เต็มไปด้วยการหักหลังและสงครามการเมือง ทุกเมืองมีเจ้านาย มีศัตรู มีขุนนางที่พร้อมแทงกันหลังบ้าน มันเลยโตมาเรียนรู้ว่า โลกแม่งไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความดี แต่ด้วยอำนาจล้วนๆ ผลงานที่ทำให้มันถูกจารึก คือหนังสือ The Prince ที่เขียนไว้ชัดๆว่า เจ้าแม่งอย่าหวังให้ใครรัก ทำให้มันกลัวดีกว่า คำพูดพวกนี้ ไม่ใช่แค่ประโยคสวยหรู แต่คือคู่มือการปกครองที่เปลี่ยนโลก เจ้านายทุกยุค อ่านเพื่อเรียนรู้วิธีคุมอำนาจ ด้วยเล่ห์กลมากกว่าความดีงาม ชีวิตจริง มาคิอาเวลลีเป็นข้าราชการ รับใช้ตระกูลเมดิชี เป็นลูกกระจอกการเมืองที่พร้อมถูกโยนทิ้งทุกเวลา แต่สมองมันคือสิ่งที่เจ้านายใช้ประโยชน์ จุดสูงสุดของมัน คือวันที่หนังสือเล่มนั้น แพร่กระจายไปทั้งยุโรป จน Machiavellian กลายเป็นคำเรียกแท็กติกสกปรก ที่คนยังใช้ถึงทุกวันนี้ แต่ชะตาชีวิตมันแม่งตลกร้าย หลังโดนเล่นงานทางการเมือง มาคิอาเวลลี่ถูกเนรเทศ อับจน และตายในสภาพเหมือนคนไม่มีค่า ไม่มีบัลลังก์ไม่มีทองคำ มีแต่หนังสือที่ถูกห้ามอ่านตอนมันยังอยู่ แต่ดังเป็นพลุแตกหลังมันตาย นี่แหละ ความดาร์กของมัน คนหายไป แต่คำสอนยังครองโลก ซุนปิน คือศิษย์สืบทอดวิชาจากตระกูลซุน หลานทางสายซุนวู แต่ชีวิตมันไม่ง่ายเหมือนชื่อดังที่ได้รับ มันถูกเพื่อนหักหลัง ถูกใส่ร้ายจนถูกลงโทษด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมที่สุด ถูกสลักหน้า ถูกตัดขา ทำให้เดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต จากกุนซือผู้ปราดเปรื่อง กลายเป็นคนพิการที่ใครๆมองว่าไร้ค่า แต่สมองมันยังคมเหมือนเดิม แทนที่จะจบชีวิตแบบคนแพ้ ซุนปินกลับพลิกพิการให้เป็นอาวุธ กลยุทธ์ที่มันสร้างขึ้น กลายเป็นตำนาน โดยเฉพาะศึกกับดักหม้อไฟ ที่มันหลอกให้ศัตรูคิดว่าทัพตนเองอ่อนแอ ถอนทหารออกทีละวัน weeks จนศัตรูหัวเราะเยาะ แล้วพอศัตรูติดกับ มันก็สั่งจุดไฟเผา กองทัพที่หัวเราะวันก่อน ถูกฆ่าหมดในวันถัดมา ซุนปินเป็นกุนซือให้ตระกูลเทียนจี แต่เอาจริง ๆ เจ้านายของมันไม่ใช่คน แต่คือความแค้นที่ถูกฝากไว้จากความพิการ จุดสูงสุดของมันคือการเอาชนะศัตรูด้วยสมอง ทั้งๆที่ร่างกายไม่เหลืออะไรให้สู้แล้ว สุดท้ายประวัติชีวิตมันก็เลือนหายไปในเงามืด ไม่มีจุดจบที่ชัดเจน มีแต่ชื่อเสียงว่าเป็นกุนซือผู้พิการที่อันตรายที่สุดในยุคจ้านกัว เรื่องนี้สอนว่า คนแม่งอาจจะหักขามึงได้ แต่ถ้าสมองยังคม มึงก็ยังล้มกองทัพได้ทั้งกองอยู่ดี โทมัส ครอมเวล เกิดในครอบครัวยากจนที่อังกฤษ แต่สมองและความโหดของมันทำให้มันไต่จากลูกชาวบ้าน จนขึ้นมาเป็นมือขวาของกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 ชายที่มีชื่อเสียงเรื่องเปลี่ยนเมียเป็นว่าเล่น ครอมเวลนี่แหละ คือมันสมองเบื้องหลังการเปลี่ยนโบสถ์เปลี่ยนศาสนา และเปลี่ยนประเทศ ผลงานโหด คือการใช้กฎหมายเป็นอาวุธ มันจัดการศัตรูการเมืองทีละคน ตราหน้าเป็นกบฏหรือทรยศ แล้วตัดหัวเรียงราย กฎหมายในมือมันแม่งคมยิ่งกว่าดาบใดๆ เป็นลูกกระจอกกษัตริย์ก็จริง แต่บางครั้งเฮนรี่เองยังเหมือนลูกกระจอกของมัน เพราะนโยบายใหญ่ ๆ ของประเทศออกจากสมองครอมเวลแทบทั้งนั้น จุดสูงสุดคือช่วงที่อังกฤษทั้งประเทศ อยู่ในเงาของครอมเวล มันควบคุมเงิน ศาสนา การเมืองทุกอย่าง แต่คนดาร์กแม่งก็มักมีจุดจบที่โคตรขม เฮนรี่เปลี่ยนใจ ไม่พอใจการจับคู่แต่งงานที่ครอมเวลจัดให้ กษัตริย์เลยสั่งจับมันประหาร ครอมเวลถูกลากขึ้นแท่นตัดหัว ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น มันคือคนที่สั่งให้คนอื่นหัวขาดมานักต่อนัก มันตายในแบบที่น่าขำปนโหด จากคนที่ใช้กฎหมายเป็นดาบ สุดท้ายโดนกฎหมายของเจ้านายแทงกลับเอง ชีวิตมันคือบทเรียนชัดๆว่า ไม่ว่ามึงจะเก่ง จะฉลาด จะดาร์กแค่ไหน สุดท้ายถ้าเจ้านายไม่เอา มึงก็หัวหลุดได้เหมือนกัน คาร์ล ฟอน คลอเซวิตส์เป็นนายพลปรัสเซียที่เกิดในศตวรรษที่ 18 ยุคที่ยุโรปเต็มไปด้วยสงคราม มันไม่ใช่กุนซือที่ถือดาบนำทัพ แต่ถือสมุด ปากกา และสมองที่เฉียบ จนเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องสงครามของโลกไปตลอดกาล สิ่งที่ทำให้มันดาร์กไม่ใช่การสังหาร แต่คือการนิยามสงครามใหม่ มันกล้าพูดว่า สงครามคือการเมืองต่อด้วยวิธีอื่น ประโยคนี้มันเป็นเหมือนการตบหน้าคนทั้งโลก เพราะทุกคนชอบพูดว่า สงครามคือเกียรติ ศักดิ์ศรี หรือการปกป้องชาติ แต่คลอเซวิตส์แม่งดึงหน้ากากออก บอกตรงๆว่า แท้จริงแล้ว มันก็การเมืองสกปรกที่เอาคนไปตาย ผลงานหลักของมันคือหนังสือ On War ที่หนากับหนัก พอจะใช้แทนโล่ได้ แต่มันเต็มไปด้วยแนวคิดที่ทำให้ทั้งโลกต้องสั่น เจ้านายของมันคือกษัตริย์ปรัสเซีย แต่มันไม่ได้เป็นลูกกระจอกแบบวิ่งไปตาย มันเป็นสมองที่วิเคราะห์ว่า เมื่อไหร่ควรรบ เมื่อไหร่ควรถอย จุดสูงสุดคือช่วงที่มันได้เขียนหนังสือเล่มนี้ แม้มันไม่ทันเห็นผลงานตัวเองดัง เพราะตายด้วยโรคระบาดไปก่อน แต่หนังสือถูกตีพิมพ์หลังตาย และกลายเป็นคัมภีร์ที่นายพลทั่วโลกต้องอ่าน ตั้งแต่นโปเลียนยันฮิตเลอร์ ไม่มีใครหนีไปจากเงาของมันได้ ความดาร์กของคลอเซวิตส์อยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ฆ่าคนด้วยดาบ แต่มันฆ่าด้วยแนวคิดที่ทำให้กองทัพนับล้านถูกส่งเข้าสงคราม เพราะผู้นำเชื่อว่าคำของมันคือความจริง คนตายไปนับไม่ถ้วน แต่ชื่อคลอเซวิตส์ยังถูกอ้างอยู่ทุกศึก นี่แหละ พลังของกุนซือที่คมกว่าอาวุธใดๆ แคทเธอรีน เดอ เมดิชี จากตระกูลเมดิชีผู้มั่งคั่งในอิตาลี แคทเธอรีนถูกส่งไปแต่งงานกับกษัตริย์ฝรั่งเศส เธอดูเหมือนผู้หญิงธรรมดาที่ถูกส่งไปเป็นเบี้ยบนกระดาน แต่ความจริงคือ เธอแม่งคือมือที่คุมกระดานทั้งกระดาน เมื่อสามีตาย ลูกชายขึ้นครองราชย์ทีละคน แต่เด็กเกินไป เธอเลยกลายเป็นผู้สำเร็จราชการ และในเงามืด เธอเป็นคนกุมอำนาจตัวจริง สิ่งที่ทำให้เธอดาร์กจนโลกจดจำคือการเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง การสังหารหมู่วันนักบุญบาโทโลมิว ปี 1572 แคทอลิกและโปรเตสแตนต์สู้กันเลือดสาด แต่แคทเธอรีนคือคนที่ผลักให้ไฟลุกแรงขึ้น คืนเดียวคนตายเป็นหมื่นกลางปารีส เสียงกรีดร้องในคืนนั้นทำให้ชื่อเธอกลายเป็นราชินีเลือด เธอเป็นลูกกระจอกของราชบัลลังก์ฝรั่งเศสก็จริง แต่เอาจริง ๆ แล้ว บัลลังก์ต่างหากที่เป็นลูกกระจอกของเธอ จุดสูงสุดคือช่วงที่เธอสามารถควบคุมทั้งฝรั่งเศสจากหลังม่าน โดยไม่ต้องถือดาบ ไม่ต้องใส่เกราะ แค่ใช้พิษ คำพูด และการจัดงานแต่งงานทางการเมืองก็ฆ่าคนได้เป็นหมื่น เธอตายในวัยชรา ไม่ได้ถูกลอบฆ่า ไม่ได้ถูกตัดหัว แต่ชื่อเสียงกลับโหดกว่าคนที่ถูกประหารเสียอีก ชื่อเธอจะถูกจดจำในฐานะผู้หญิงที่ใช้พิษและศาสนาเป็นอาวุธทำให้เลือดนองเมืองปารีส นี่แหละ ดาร์กในแบบที่ไม่มีใครอยากเอาอย่าง แต่ก็ไม่มีใครลืมได้ วลาดที่ 3 หรือที่คนรู้จักกันว่าวลาดจอมเสียบ เจ้าชายแห่งวลาเคีย ชายผู้ที่ตำนานดราคูล่าเกิดจากชื่อเสียงของเขานี่แหละ แต่ของจริงแม่งโหดกว่าเรื่องแต่งเยอะ วลาดเติบโตมาในโลกที่เต็มไปด้วยสงคราม ถูกส่งไปเป็นตัวประกันในจักรวรรดิออตโตมันตั้งแต่เด็ก มันเลยซึมซับทั้งความเกลียดชัง และวิธีเอาตัวรอดแบบโหดหินตั้งแต่วัยเยาว์ สิ่งที่ทำให้โลกจำชื่อมัน คือวิธีประหารที่โคตรสยอง การเสียบไม้ ศัตรูทุกคนที่มันจับได้ถูกเสียบแทงทะลุทวารทิ้งไว้ให้ตายอย่างทรมาน ไม้เสียบเรียงรายเต็มป่า จนถูกเรียกว่าป่าแห่งความตาย ขนาดกองทัพเติร์กนับแสนยังหยุดชะงัก เมื่อเจอทิวทัศน์คนถูกเสียบเป็นหมื่นๆ นอนร้องโหยหวนอยู่ตรงหน้า วลาดถือเป็นลูกกระจอกการเมืองของฮังการีและจักรวรรดิใหญ่ๆในยุโรป แต่มันก็ใช้สถานะนั้นหักเหลี่ยมศัตรูทุกฝ่าย จุดสูงสุดคือวันที่มันทำให้กองทัพมหาอำนาจยังไม่กล้าบุกต่อ เพราะความโหดที่ไม่มีใครกล้าสู้ด้วย ตอนตายศพมันแทบไม่มีใครยืนยันแน่ชัด บ้างว่าถูกสังหารในสนามรบ บ้างว่าหัวมันถูกส่งไปคอนสแตนติโนเปิล แต่ไม่ว่าจะยังไง ชื่อมันยังอยู่ต่อในตำนาน และ dark กว่าตัวละครดราคูล่าที่เอามันไปสร้างซะอีก ของจริงแม่งไม่ได้ดูดเลือด แต่มันทำให้เลือดไหลเป็นแม่น้ำ แกรมชีไม่ใช่นักรบ ไม่ได้มีดาบ ไม่ได้มีทัพ แต่มีสมองที่ dark พอจะเปลี่ยนทั้งโลก เกิดปี 1891 ที่อิตาลี ชีวิตมันโคตรลำบาก พิการหลังค่อมตั้งแต่เด็ก แถมยากจน แต่สิ่งที่มันมีคือการอ่าน การคิด และการตั้งคำถามกับทุกอย่างที่สังคมบอกว่าถูกต้อง ผลงานที่ทำให้มันถูกจารึก คือแนวคิด สงครามวัฒนธรรม Cultural Hegemony แกรมชีบอกว่า การยึดประเทศจริง ๆ ไม่ต้องใช้ปืน ไม่ต้องใช้ดาบ แค่คุมความคิดคน ให้เชื่อสิ่งที่เจ้านายอยากให้เชื่อ ก็ครองทั้งสังคมได้แล้ว ความคิดแม่งโหดกว่ากองทัพ เพราะฆ่าคนโดยไม่ต้องลงแรง แกรมชีเป็นลูกกระจอกของขบวนการคอมมิวนิสต์อิตาลี แต่เอาจริง ๆ สมองมันใหญ่กว่าพรรคเองด้วยซ้ำ จุดสูงสุดของมันกลับเกิดในคุก ตอนถูกเผด็จการมุสโสลินีจับขัง แต่ในคุกนี่แหละ มันเขียน สมุดบันทึกจากเรือนจำที่กลายเป็นคัมภีร์ของนักปฏิวัติทั่วโลก แกรมชีตายตอนอายุแค่ 46 ปี ร่างกายพังเพราะโรคและการถูกกักขัง แต่แนวคิดแม่งยังเดินทางไปทั่วโลก มีทั้งคนเอาไปใช้ในเชิงสร้าง และเชิงทำลาย ความ dark ของมันคือการพิสูจน์ว่า มึงไม่ต้องฆ่าใครด้วยมือ แค่เปลี่ยนวิธีคิดของคนทั้งชาติ มึงก็สามารถครองโลกได้แล้ว โจเซฟ เกอร์เบลส์ เกอร์เบลส์เกิดปี 1897 ในครอบครัวเยอรมันธรรมดา เด็กตัวเล็ก ขาพิการนิด ๆ ไม่ได้เป็นนักรบ ไม่ได้มีกำลังแบบพวกแม่ทัพใหญ่ แต่สิ่งที่มันมีคือปาก และสมองที่เฉียบเหมือนใบมีดโกน เกอร์เบลส์คือคนที่พิสูจน์ว่าคำพูดแม่งอันตรายกว่าดาบหรือปืนเป็นพันเล่ม มันก้าวเข้ามาเป็นลูกกระจอกของฮิตเลอร์ในพรรคนาซี เริ่มแรกเหมือนคนเล็กๆ ธรรมดา แต่สิ่งที่ทำให้มันพุ่งขึ้นมา คือทักษะการปั่น เกอร์เบลส์แม่งรู้วิธีพูดให้คนเชื่อ วิธีใช้วิทยุ หนังสือพิมพ์ โปสเตอร์ และทุกสื่อที่มีในยุคนั้น เปลี่ยนจากข่าวธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธล้างสมองทั้งชาติ มันปั่นจนชาวเยอรมันหลายล้าน เชื่อว่าฮิตเลอร์คือความจริง ผลงาน dark ที่สุด คือการทำให้คำโกหกกลายเป็นความจริง ด้วยการพูดซ้ำๆ คำขวัญของมันคือ โกหกครั้งใหญ่ และพูดซ้ำบ่อยๆ ผู้คนก็จะเชื่อ แม่งคือโฆษณาชวนเชื่อในร่างมนุษย์ จุดสูงสุดของมันคือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่เกอเบิลสามารถทำให้คนทั้งชาติ ยอมเดินเข้าสู่หายนะด้วยความศรัทธา แต่ดาร์กจริง ๆ อยู่ที่ตอนจบ หลังนาซีแพ้สงคราม ฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายในบังเกอร์ เกอเบิลส์ที่เป็นลูกกระจอกคนซื่อสัตย์ที่สุด ก็เลือกตามเจ้านายไปด้วย มันกับเมียฆ่าลูกทั้ง 6 คนด้วยยาพิษ แล้วฆ่าตัวตายต่อหน้าเพลิงสงครามที่กำลังล่มสลาย เป็นการตายที่โหดสัส ลูกกระจอกที่ซื่อสัตย์จนถึงลมหายใจสุดท้าย แต่ทิ้งชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นเสียงปาก ที่ทำให้คนตายไปนับล้าน และนี่คือ 10 สุดยอดกุนซือสายดาร์ก ถ้าอยากรู้จักกุนซือคนอื่นๆ อีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ